สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel ค่ะ วันนี้นิกจะพามาทำต้มจืดมะระนะคะ พอดี นิกซื้อมะระมาแล้วยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะมาทำต้มจืดทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ผ่าผ่าแล้วก็เอาไส้ออกก่อนค่ะ วิธีที่จะทำให้มะระไม่ขมนะคะ เราก็จะเอาแช่น้ำเกลือค่ะ อันนี้เป็นน้ำที่นิกใส่เกลือไปแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่ก็ผ่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขูดออกนะคะ เพราะว่านิกจะไม่ได้ทำเป็นยัดไส้นะคะ นิกจะใส่เป็นหมูสับ หมูวุ้นเส้นนะคะ ใส่เป็นก้อนๆข้างนอกค่ะ เสร็จก็หั่นเลยค่ะ นี่ก็จะหั่นแค่นี้นะคะ อันนี้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ แช่ไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ และในช่วงเวลาที่เราแช่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมหมูกันค่ะ ขาหมูนะคะ นี่ก็ใส่ไปกับวุ้นเส้นเลยนะคะ เราก็จะมาปรุงหมูกันค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะค่ะ หอมค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ นิดนึงนะคะ น้ำตาลค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องนะคะ นี่ก็จะใส่นิดนึงค่ะ คือนิกจะพยายามไม่ทานผงชูรสนะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำตาลตัดค่ะ คลุกเลยค่ะ ถ้ากล้องสั่นนะคะ ก็ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นที่พื้นนะคะ ที่พื้นครัวค่ะ แล้วก็ เติมผักชีนะคะ ชีลงไปด้วยผักชีหั่นฝอยค่ะ แล้วก็มาคลุกใส่ด้วยกันเลยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราตั้งหม้อเลยนะคะ นี่ก็จะใส่น้ำประมาณนึงค่ะ แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะใส่มะระลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ ให้เขาจนเดือดค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ นี่ก็จะมาปรุงเห็ดหอมค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหอมที่นิกแช่น้ำแล้วก็หั่นไว้แล้วนะคะ นี่ก็จะใส่พริกไทยค่ะ ถ้าเสียงเบาไปยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ คือนิกใช้แค่สามดอกนะคะ นิกก็จะใส่เครื่องปรุงอย่างละนิดค่ะ ไม่ใส่เยอะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดหอมอันนี้นะคะ ไปรวนนะคะ เพื่อให้เขาเพิ่มความหอมค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ไปในหม้อนะคะ เหมือนเราหมักเห็ดค่ะ เหมือนกันกับที่เราหมักหมูนะคะ แค่นี้ค่ะ ผ่านไปพักนึงแล้วค่ะ ประมาณสักห้านาทีได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อดูค่ะว่าเดือดหรือยัง อ่า เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะย้ายหม้อนะคะ เติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ อันนี้จะย้ายหม้อไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วนี้จะใช้เตานี้ อ่า รวนเห็ดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ แล้วก็รวนจนเหมือนเราได้กลิ่นหอมนะคะ เหมือนเห็ดเหลืองหน่อยๆนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ นี่ก็จะใส่หมูลงไปในหม้อนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ความรวดเร็วค่ะ นี่ก็จะปั้นเป็นก้อนๆเลยนะคะ อันนี้ก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ ช่วงนี้โควิดเริ่มระบาดอีกรอบนะคะเพื่อนๆ นิกทำงานร้านอาหารค่ะ ก็ได้หยุดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ได้มีเวลานะคะมาทำคลิปอีกค่ะ นิกจะใส่แค่สี่ก้อนพอนะคะ ขอทานคนเดียวค่ะ ค่ะ เห็ดเราก็น่าจะได้แล้วนะคะ ได้แล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ อันนี้จะย้ายมาเตานี้นะคะ ค่ะ อันนี้จะคนนิดนึงค่ะ เพื่อให้หมูเขาจมลงไปนะคะ ก็จะเติมพริกไทยลงไปอีกหน่อยค่ะ เพราะนิกเป็นคนชอบทานไทยนะคะ หอมๆและอร่อยค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ รสดี หนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวมันจะมีความหวานของหมูออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นไว้แบบนี้ค่ะ สักประมาณ สิบ นาทีค่ะ หรือ แปด นาทีนะคะ เพราะว่านิกจะไม่เอาเปื่อยมากนะคะ สุกพอดี แล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมผักชีโรยหน้า แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนิกจะปิดฝาตุ๋นไว้นะคะ ค่ะ ผ่านไปประมาณ แปด นาทีถึง สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนิกมาเปิดดูค่ะ อืม มะระเปลี่ยนสีแล้วนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ ถ้าคนที่ชอบนิ่มนะคะ ก็ตุ๋นไปอีกนิดนึงค่ะ แต่สำหรับนิกนิกว่าพอดีแล้วค่ะ เพราะจะไม่ได้กินหมดทีเดียวนะคะ เดี๋ยวรอเราอุ่นรอบหน้ามันก็จะนิ่มลงไปอีกค่ะ เดี๋ยวนี้ขอชิมดูก่อนค่ะ อืม รสชาติกลมกล่อมใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็โรยผักชีลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นไงคะ ต้มจืดมะระไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็ไม่ขมอร่อยค่ะ จะบอกว่าไม่ขมเลยก็ไม่ใช่นะคะ นิดๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ใครชอบนะคะ เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปของนิกนะคะ นิกก็จะ ค่อยๆทยอยแวะกลับไปรับชมคลิปของเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ แลกเปลี่ยนวิชาความรู้กันนะคะ ทีนี้ก็เป็นคนชอบดูค่ะ แล้วก็ชอบทำด้วยค่ะ แล้วก็โรยผักชีนิดนึงค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ต้มจืดมะระ ไม่ต้องยัดไส้ก็ได้ค่ะ หรือจะทำเอาแบบไหนก็ได้ค่ะ แบบที่เราสะดวกเลยนะคะ ยังไงคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ